สวัสดีครับพี่น้องเพื่อนช่างทั่วประเทศนะครับนะวันนี้จะนำเสนอกับเรื่องของเทคนิคการซ่อมจอนะครับนะ เดี๋ยวดูวันนี้เสนอในรุ่นอะไรนะครับนะ รุ่นที่จะนำเสนอจะเป็นรุ่นนี้นะครับนะ ในรุ่น ห้าสิบห้า ที หก นะเป็นของ TCL นะครับนะ ให้ดูคร่าวๆบนบอร์ดก่อนนะครับนะ ลักษณะบนบอร์ดก็จะมีอยู่สองบอร์ดนะ ด้านขวามือจะเป็น เขาเรียกว่า power supply นะครับนะ ด้านซ้ายมือเราก็จะเป็นส่วนของเมนบอร์ดนะเมนบอร์ดก็จะมีสองสายแพรใหญ่ๆนะครับนะ เดี๋ยวดูอาการเสียนะครับนะ อาการเสียนะครับนะ เดี๋ยวเปิดสวิตช์นะครับนะเปิดสวิตช์ปั๊บขึ้นมา กดปุ่ม นี่นะครับนะปุ่ม power นะ เดี๋ยวดูภาพนะครับนะ ภาพจะเป็นแบบนี้นะครับนะ ส่วนใหญ่ของ TCL นะครับนะอาการก็จะเป็น อาการแบบนี้เกือบทั้งหมดครับนะ โดยส่วนใหญ่สาเหตุครับนะจะเกิดจากเรื่องของแรงไฟ ไฟที่เราจะพูดถึงวันนี้จะมีสองอ่ามีสองตัวนะ ถ้าเป็นภาษา แอล จี เราเรียกว่าไฟ Event กับ โอ ดี ดี นะ ภาษาของ TCL เนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆกันนะ แต่จะเป็นเรื่องของ แอล ซี หนึ่ง แอล ซี สอง นะ หรือว่าไฟเลี้ยงจอนะไฟเลี้ยงจอหลักๆที่เราจะทราบกันนะ ตั้งแต่ที่เราเรียนมาครับนะหรือคนที่ไม่ได้เรียนนะก็จะเขาเรียกไฟไม่เป็นนะ อาการแบบนี้ครับนะ มาดูบนนี้ก่อนนะครับนะบนนี้นะครับนะ บนเมนบอร์ดเนี่ยมันค่อนข้างจะ อะไรถ้าคนที่ไม่ได้เรียนนะครับนะ ค่อนข้างจะยากนะครับนะ เพราะว่า ในชุดที่เป็น T-con บอร์ดจะอยู่บนเมนบอร์ดนะในกลุ่มนี้ครับนะกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มของ ถ้าสังเกตดูนะจะเขียนว่า เป็น ซี เค ซี เค หนึ่ง ซี เค สอง ซี เค สาม ซี เค สี่ นะครับนะ แล้วก็ไปรวมไปถึง แอล ซี หนึ่ง นะ มาดูปีกด้านข้างนะไม่ใช่ด้าน T-bar ด้านข้างนะ T-bar ก็จะมีเป็น อ่าเป็น ซี เค หนึ่ง ซี เค สอง ซี เค แปด ในพวกนี้ครับนะอันนี้ด้านซ้ายมือนะครับ ส่วนที่เป็นขวามือก็จะเหมือนกันนะ ก็จะเขียนแบบเดียวกัน ผมจะลองวัดไฟให้ดูว่า อาการดังกล่าวเนี่ย ไฟหลักๆที่เราจะสามารถวัดได้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับนะ เดี๋ยวใช้มิเตอร์วัดนะครับนะเดี๋ยวจะวัดให้ดูนะครับ ผมใช้มิเตอร์นะครับนะตั้ง วัดแรงดันครับนะวัดแรงดัน จะวัดตัวแรกนะผมวัดที่ตำแหน่ง แอล ซี หนึ่งกับ แอล ซี สองครับนะผมวัดตรงนี้นะครับนะตรงนี้ ดูนะ คนที่ไม่เคยเห็นนะครับนะ สังเกตดูนะ แอล ซี หนึ่ง ปกติ ปกตินะครับนะจะต้องเป็นไฟลบบวกวิ่งขึ้นสลับกันนะ แอล ซี หนึ่ง แอล ซี สอง นะครับ อ่าตอนนี้ ได้เป็นบวก นิ่งๆครับนะ ภาพหน้าจอยังไม่ต้องพูดถึงนะก็จะเหมือนเดิมนะครับนะ ต่อไปทำอย่างไรนะครับนะดับเครื่องครับนะดับเครื่องก่อน แล้วก็กดสายแพรออกข้างหนึ่งครับนะ สายแพรออกนะครับ ลอยแพรออกข้างหนึ่งครับนะ ลอยแพเพื่อว่าดูว่า จอเนี่ย ทางซ้ายกับทางขวา ตัวไหนโหลดอยู่นะครับนะ ดูใกล้ครับนะผมปลดรอยสายแพรออกข้างหนึ่งนะ ปลดข้างนี้ออกคือข้างนี้มาด้านซ้ายมือนะสังเกตที่เบอร์จอนะ เบอร์จอเนี่ย นะแน่นอนคนที่เคยเรียนครับนะจอ เอส ที ห้าสี่หกหนึ่ง ดี ศูนย์เจ็ด ขีดเจ็ด ขีด เอ็กซ์ แอล ขีดสาม จอนี้นะเป็นจอจีนครับนะเป็นจอเขาเรียกว่าจอ เอส ที นะครับ ส่วนทางด้านขวาก็จะเป็นอย่างนี้ครับนะ เอส ที กันห้าสี่หกหนึ่ง ดี ศูนย์เจ็ด ขีดเจ็ด ขีด เอ็กซ์ อาร์ ขีดสองนะ จอฝั่งนี้นะครับ ผมลอยฝั่งนี้ออกก่อนซ้ายมือผมนะครับนะลอยซ้ายมือออก แล้วผมก็จะเปิดเครื่องนะครับนะ เปิดสวิตช์ปั๊บนะครับนะ กดปุ่ม power นะครับนะปั๊บ หาให้ดูหน้าจอนะครับ หน้าจอขึ้นเป็นแบบนี้เห็นไหมครับ แบบนี้คืออะไรนะ แบบนี้ก็แสดงว่ามีฝั่งหนึ่งช็อตอยู่ฝั่งที่เรารอเนี่ยไม่ได้ช็อต ดับเครื่องครับนะปิดสวิตช์ ปิดสวิตช์เหมือนกันนะผมก็ กดอีกด้านหนึ่งนะเอาด้านนี้เสียบเข้าไปก่อนนะเก็บด้านนี้เข้าไปก่อน ผมรอด้านนี้นะ ด้านนี้ นะด้านนี้ ไล่มาขวามือ ปกติถ้าเป็นทรงนี้ครับนะถ้าเป็นในรุ่น ที ห้า ที แปด นะเราจะแก้ยึดด้านนี้นะครับนะ แต่ตัวนี้ แน่นอนแหละผมรู้แล้วว่าฝั่งนี้โหลดนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดไฟให้ดูด้วยนะผมจะเปิดให้ดูก่อนว่า วัดไฟดูก่อนอ่าวัดไฟดูก่อน เดี๋ยวค่อยดูภาพนะผมวัดไฟดูก่อน ไฟที่เรา จะแนะนำกันก็คือที่ทุกคนต้อง เรียนรู้นะครับนะในเรื่องของจอรุ่นใหม่ นะ คราวนี้ครับนะผมเปิดเครื่องครับนะ เปิดเครื่องปั๊บ อันนี้เครื่อง standby อยู่นะ โอเคนะครับนะ เปิดสวิตช์ครับนะ ต่อสเต็ปเดี๋ยวดูนะผมจะวัดไฟให้ดูนะครับนะ ไฟที่เราวัดก็คือไฟ แอล ซี หนึ่ง แอล ซี สอง วัดที่ แอล ซี สอง ก่อนนะผมจิ้มไปแล้วครับนะ ให้สังเกตที่แรงไฟไหมครับ แรงไฟมันจะสวิงขึ้นเป็น ลบเจ็ดแล้วก็บวกยี่สิบเจ็ดนะลบเจ็ดลบแปดนะครับ
นั่นแหละว่ากูอยากได้อะไรไหม
สลับกันอีกที่หนึ่งนะครับ
อยากได้แบบอะตอม
ตรงนี้ครับนะ ก็จะเป็นลบเจ็ด บวกยี่สิบเจ็ดหรือยี่สิบแปดโวลต์นะประมาณนี้ เดี๋ยวดูภาพครับนะดูภาพ อ่าดูที่ภาพ ปั๊บเห็นไหมครับมีภาพเห็นไหมครับ ภาพสวยเลย นะ แล้วจะแค่นี้นะ นี่ ถ้ามองดูไปโดยรอบนะครับนะถ้าสมมติไม่มีอะไรเลยนะครับนะ ดูที่จอนะครับนะ ผมเจอตำหนิจอแล้วนะครับ การที่ทำให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้เนี่ยสังเกตดูครับนะมีตำหนิอยู่ตรงนี้นะครับนะ จอนี้อาจจะแก้ได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าอะไรครับที่จอมีปัญหา นะ มุมจอนี้นะครับมุมนี้มีปัญหาอยู่ นะ อาจจะโดน จอแตกมาก็ได้นะครับนะ นะแต่ฝั่งนี้ภาพเนียนเลยสวย อ่ะ พอถ้าหากพี่น้องเจอแบบนี้ครับนะก็จะสามารถแก้ไขได้นะครับนะ ส่วน พี่น้องที่เรียนไปแล้วครับนะก็พยายามศึกษาดูข้อมูลนะครับนะ ว่าจะแก้แบบไหนคนที่ยังไม่เคยเรียนนะครับนะ ใน ปีนี้ปีสองห้าหกนะ รอให้ผมสักสองปีก่อน ก็จะนำข้อมูลที่เรียนนะครับ มาให้พี่น้องได้ได้ดูกันนะทั้งในเครื่องซ่อมจอเรื่องอะไรอื่นๆนะ ซ่อมอาจจะต้องไม่แปะเทปนะอันที่ทำบน บนบอร์ดไปก็ได้นะเดี๋ยวเจอกันโอกาสหน้าครับนะสวัสดีครับ